ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับ และช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดี by ไก่ นันทกรนะครับผม วันนี้นะครับพามาชมพื้นที่นะครับ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ สิบ ไร่นะครับ ขายไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ พื้นที่จะเป็นสวนยางนะครับผมเป็นสวนยาง แต่ไม่ได้อยู่ในป่านะครับเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนะครับ สวนยางอยู่ในหมู่บ้านเนาะ ห่างจากถนนสี่เลนสายแก่งคอยบ้านนาเข้ามานะครับ ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับผมห่างมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชประมาณ สามกิโลนะครับ ใกล้เซเว่นนะครับเซเว่นประมาณ สามถึงสี่ กิโลเซเว่นและก็ตลาดนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ สิบ ไร่นะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะเป็นคลองนะครับผม ด้านข้างจะติดคลองนะครับ เนื้อที่ สิบ ไร่นะครับ ขายไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ แต่แปลงนี้นะครับสามารถแบ่งครึ่งได้นะครับผมแบ่งครึ่งได้ ห้า ไร่นะครับ แบ่งครึ่งได้ ห้า ไร่นะครับ ขายไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ แต่แบ่งครึ่งได้ ห้า ไร่นะครับ ขายไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ อยู่ตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับตำบลท่ามะปรางอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ เข้ามาจากถนนสี่เลนสายแก่งคอยบ้านนาประมาณ หนึ่ง กิโลนะครับผม ห่างทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชประมาณ สาม กิโลนะครับ ห่างเซเว่นประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับผมนะครับนี่นะครับด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ พื้นที่ไม่ต่ำนะครับ เสมอถนนพอดีนะครับผมเสมอถนนพอดีพื้นที่นะครับ ภายในจะเป็นสวนยางนะครับ กรีดได้แล้วนะครับเขากรีดยางได้แล้วนะครับผม สามารถแบ่งครึ่งได้นะครับ แบ่งครึ่งได้ ห้า ไร่นะครับ ขายไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ แปลงนี้ พื้นที่อยู่ในหมู่บ้านนะครับไม่เปี่ยวแปลงนี้นะครับผมนี่พื้นที่สวยงามนะครับ เหมาะทำบ้านสวนนะครับทำบ้านสวนหรือว่าจะซื้อแบบ มาจัดล็อกอะไรขายได้นะครับแปลงนี้ ต้นยางนะครับ ให้ผลผลิตแล้วกรีดได้แล้วนะครับ แต่ถ้าไม่เอาก็บอกได้นะครับเดี๋ยวจัดการให้ได้นะครับผมนะครับ นี่ถ่ายจากด้านข้างในไปหน้าถนนนะครับด้านถนนที่ติดถนนลาดยางนะครับผมนี่ ปลูกยางไว้เต็มพื้นที่นะครับเนื้อที่ สิบ ไร่โฉนดครุฑแดงนะครับ แบ่งครึ่งได้นะครับ แบ่งครึ่ง ห้า ไร่ได้นะครับ ขายไร่ละ แปดแสน บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หก นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หก นะครับ ติดต่อคุณไก่ นันทกรนะครับผมนี่ด้านหน้านะครับ ติดถนนลาดยางทางหลวงชนบทนะครับผม เข้ามาจากถนนสี่เลนแก่งคอยบ้านนา หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ห่างทางขึ้นลงมอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินโคราชนะครับประมาณ สาม กิโลนะครับผมพื้นที่ไม่เปลี่ยวนะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับแปลงนี้ สิบ ไร่แบ่งครึ่งได้นะครับ ห้า ไร่ไร่ละ แปดแสน บาทโฉนดครุฑแดงครับ นี่ด้านหน้าติดถนนลาดยางอย่างนี้เลยนะครับผม ด้านข้างติดคลองนะครับ ครับ สนใจโทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หก นะครับผมสำหรับแปลงนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ